ไม่ต้องการให้รักเป็นตำนาน ขอเพียงรักมากกว่าวันวานก็พอ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย ฝนตกโปยโปย นกน้อยบินเข้ารัง ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ 200 บาทครับ ก็เป็นเจ้าของได้ครับ มาดูรายการที่ 1 เลยครับ เป็นพระยืนเนื้อดินครับ ฝังกิ่งอยู่ด้านในครับ เสียงกิ่งดังกังวานครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ สวยงามอย่างนี้ก็ 200 บาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ ลงรักเก่าๆครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อออกเนื้อทองคำเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ พิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับ เนื้อดินเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ พิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อออกทองคำเลยครับ 200 บาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ บูชา2องค์300 บาทครับ สวยงามยามเย็นเย็นครับ รายการที่7ครับเป็นพระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่8ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่9ครับเป็นพระแม่นางกวักครับ น่าจะเป็นเนื้อดินลงรักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่10ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่11ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่12ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่13ครับเป็นพระปิดตาเนื้อดินครับ ด้านหลังฝังตะกรุดครับ อักขระเลขยันต์ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่14ครับเป็นพระรอดครับ พระรอดเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระผงขุสะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ เนื้อผงมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 16 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ สภาพใช้ครับ รายการที่ 17 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับหลังยันครับ วัดอ่างศิลาชลบุรีครับ รายการที่ 18 ครับ เป็นพระปิดตาหลังยันกระบองไขว้ครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่ 19 ครับเป็นพระล่วงครับ เนื้อชินตะกั่วครับหลังรางปืนครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 20 ครับเป็นพระมเหสวนครับเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังเป็นพระปางนาคปกครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ 21 ครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อดินครับลงรักเก่าครับด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 22 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับออกเนื้อนาคเลยครับ รายการที่ 23 ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าโค้งครับ เป็นพระกุครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระสังกระจายครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาครับ รายการที่ 25 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 26 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบครับ เนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ รายการที่ 28 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ หล่อโบราณหลังยันครับ ดอกจันครับโค้ดดอกจันครับน่าจะเป็นสายใต้ครับ รายการที่ 32 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 33 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 34 ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 35 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองครับ รายการที่ 36 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เนื้อผงแน่นๆ แก่งๆ เลยครับ แก่งๆ มันๆ เลยครับ รายการที่ 37 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ 200 บาทครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ รายการที่ 38 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆ เลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆ ครับ รายการที่ 39 ครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยๆ คมๆ เลยครับ รายการที่ 40 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ พระสวยๆ ยามเย็นๆ ครับ สวยบาดตาบาดใจทุกองค์ครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ บางบางเบาเบาครับ ขอบคุณครับ